สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์นะคะ มาแล้วค่ะ คลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้แม่หมอก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ไปหาลัคนาก่อนนะคะ ดูวิธีหาลัคนาใต้คลิปนะคะ หรือว่าไปหาลัคนาที่เว็บไซต์ของ MyHora ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดาวย้ายที่แม่หมอจะนำมาให้ชมในคลิปนะคะ เป็นข้อมูลมาจากเว็บไซต์ MyHora นั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่วันเดือนปีวันเดือนปีเกิดไม่ตรงนะคะ สามารถที่จะ ดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าหาลัคนาไม่ได้ก็ดูแบบราศีได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราดูแบบราศีแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงกับเราเนี่ยนะคะ สามารถไปดูคลิปคำทำนายอื่นๆของแม่หมอลัคนาราศีอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ใกล้เคียงกับชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะบอกนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีจุดเด่นในเรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณก็สังเกตดูชีวิตของคุณว่าใกล้เคียงกับลัคนาราศีไหนนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ทำนายดวงให้คนลัคนากันในเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลัคนากันนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาแล้วมาดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีกันหรือเปล่านะคะ จุดเด่นสำหรับคนที่เกิดลัคนากันนะคะ ในปีนี้นะคะ ในปีนี้เน้นเลยนะคะ จะเป็นที่เรื่องของความรัก คู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญานะ เพราะว่าในปีนี้คุณมีดาวพฤหัสเล็งลัคนานะคะ คนลัคนากันนะคะ พฤหัสเล็งลัคนานะคะ จะมีผลกับเจ้าชะตาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวมาจากเจ้าเรือนในภพที่ดีของคุณนะคะ มาจากภพพันธุ บ้านรถที่ดิน และมาจากในภพของคู่ครองปัตตนินะคะ คู่ค้าคู่สัญญา ดังนั้นในปีนี้คนลัคนากันจะเด่นในเรื่องของ บ้านรถที่ดิน อาจจะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะ หรือนะคะ จะเด่นในเรื่องของการทำมาค้าขาย คู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะเจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสในปีนี้ ในหลายๆคนหลายๆคู่นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะเด่นของคนลัคนากันในปีนี้นะ ถ้าคุณเป็นลัคนากันนะคะ ในส่วนของหน้าไพ่แม่หมอเดือนนี้นะคะ ก็จะบอกว่า เป็นเดือนที่ดีของคุณแล้วแหละ คนลัคนากันนะคะ ถึงแม้หน้าไพ่ของแม่หมอนั้นไพ่ประจำตัวของคุณจะเป็นไพ่พระฤาษีนะคะ ค่อนข้างที่จะสันโดษปลีกวิเวกไม่เข้าสังคมนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายต่างๆในชีวิตก็ตามนะคะ คุณจะหนีจากความวุ่นวายได้ประมาณถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะออกจากเซฟโซนของคุณแล้ว เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาคุณมีปัญหานะคนลัคนากัน เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณอะอยู่ในภพมรณะนะคะ อยู่ในภพมรณะ ดูกับดาวคู่ศัตรู อยู่กับดาวมฤตยูด้วย บางคนมีเรื่องของสุขภาพนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะคะ แต่โชคดีนะคะที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ย้ายมาเล็งลัคนาแล้ว ถ้าคุณเจ็บป่วยไม่สบายที่ผ่านมา คุณก็จะเจอหมอดีมารักษาให้นั่นเองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาแล้วคุณรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นแบบ ไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่ บางคนบางท่านเนี่ยเบื่อเบื่อสังกตายไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็จะมีเรื่องของความเสื่อม ของสุขภาพจิตสุขภาพกายด้วยนะคนลัคนากันนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนลัคนากันที่มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าแอคทีฟขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะสำหรับคนลัคนากันนะคะ ในช่วงต้นเดือนคุณก็อาจจะรู้สึกว่ายัง ยังยังอยากอยู่ในสถานที่ที่คุณแบบ รู้สึกว่า safe zone ปลอดภัยสำหรับคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ในเดือนนี้ของคนลัคนากันนะนะคะ ก็เป็นช่วงต้นเดือนเท่านั้นที่จะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่พอหลังจากวันที่เจ็ดแล้ว สถานการณ์ต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานของคุณนะคะ คนลัคนาราศีกัน มันจะมีความเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการงานของคุณนั้นนะคะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการทำอะไรที่ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีคนมาคอยช่วยเหลือ ไม่ค่อยมีคนมาคอยอุปถัมภ์นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าตามมุมดาวมีคนมาคอยช่วยเหลือนะ มีคนมาคอยช่วยเหลือ แต่เพียงแต่ว่าเพราะอะไร บางคนบางท่านอะอีโก้เยอะ อีโก้เยอะ มีทิฐิเยอะ มีกำแพง ไม่อยากให้เขามาช่วยนู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะกลัวอะไรสักอย่างไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ทำให้เรื่องของการงานของคุณนั้นต้องสู้เพียงคนเดียว หรือว่าต้องทำอะไรเพียงคนเดียวนะคะ หรือบางคนบางท่านจะมีปัญหาเรื่อง อารมณ์นะคะ ผีเข้าผีออก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ลมเพลมพัดอะไรประมาณนี้ ทำให้คุณรู้สึกว่าทำงานร่วมกับร่วมกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามีปัญหาก็เลยอยากจะทำคนเดียวอะไรประมาณนี้เหมือนกันสำหรับคนกันนะคะ แต่เดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ คนกันนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นแต่สำหรับเดือนนี้แล้วนะคะ ก็เรียกว่า ยังต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่ทำงานในส่วนของผล งานวิชาการพวกนี้จะดีนะ จะค่อนข้างดีเพราะคุณมีไพ่พระฤาษีขึ้นเป็นตำแหน่งแรก ไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าจะไม่ดีเลยไม่ได้เป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่พระฤาษีโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อ่า อ่า งานวิชาการนะคะ จะโดดเด่น ใครที่ไปสมัครสอบครูบาอาจารย์ในช่วงนี้ หรือว่าสอบเกี่ยวกับงานด้านวิชาการ ก็มีโอกาสที่จะผ่านสูงนะคะ สำหรับคนลัคนากันนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณกันบางคนนะ คุณอาจจะสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ ศาสตร์เก่าแก่ ศาสตร์โบราณก็ได้นะคะ ปรัชญาต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่พระฤาษีนั่นเองนะคะ บางคนก็แบบจะไปสนใจในเรื่องของศาสนาค่ะ เรื่องของศาสนาหรือการเข้าไปนั่งทำสมาธิวิปัสสนาก็ได้นะคะ สำหรับคนลัคนากันในเดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำแม่หมอก็มองว่ายังโอเคอยู่ค่ะ ยังโอเคนะคะ เพราะว่าในส่วนของการงานของคุณนั้นนะคะ เรียกว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะคะ ในส่วนของสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อนฝูงของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีเพื่อนมาหยิบมาขอหยิบยืมเงินนะคะ ก็มีทั้งรับทั้งให้นะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ บางคนถ้าเพื่อนยืมเงินไปก็จะเอามาคืนนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบยังไม่มีใครมายืมเงินก็จะมีคนมายืมก็ได้สำหรับคนลัคนากันในเดือนนี้นะคะ ในส่วนของสังคมเพื่อนฝูงหรือว่าสภาพสังคมที่แวดล้อมคุณอยู่ตอนนี้นะ คนลัคนากัน คุณจะเจอคนใจดีใจบุญนะ เพราะว่าไพ่คุณมีไพ่หกเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่แปดค่ะ คุณจะเจอคนใจดีใจบุญ ถ้าคุณจะยืมเงินเพื่อน ขอยืมเงินเพื่อนในช่วงนี้เขาก็ให้นะ นะคะ ค่อนข้างดีเหมือนกันสำหรับไพ่หกเหรียญนะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครจะทำเรื่องกู้ยืมเงินอะไรก็มีโอกาสได้สูงนะคะ สำหรับคนลัคนากันนะคะ ในส่วนไพ่อนาคตขึ้นดีมากๆเลยนะคะ คนลัคนากัน เพราะว่ามันเป็นไพ่พระจักรพรรดิ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนี่ work มากๆเลยนะ จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีหน้าที่การงานใหญ่โตเลยนะคะ มีลูกน้องลูกน้องมีบริวารเลยนะนะคะ บางคนบางท่านจะเข้าไปเล่นการเมืองก็ได้สำหรับคนลัคนากันนะคะ แต่ถ้าเล่นการเมืองแม่หมอว่าคนกันไม่ค่อยโอเคนะ เพราะคุณดาวอาทิตย์ของคุณน่ะนะคะ มาจากเจ้าเรือนที่ไม่ไม่ดีนะนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพวินาศของคุณไงนะคะ มันก็เลยแบบว่าถ้ารับราชการหรือว่าเล่นการเมืองสำหรับคนลัคนากันอ่ะจะไม่ค่อยโดดเด่น แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ได้ค่ะนะคะทำได้แต่ว่าอาจจะไม่โดดเด่นเท่าลัคนาราศีอื่นเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าในอนาคตอ่ะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนคนที่เป็นนักปกครองนะคะ คนที่มีตำแหน่งสูงๆ ตำแหน่งบริหารสูงๆ เป็นนักปกครอง ข้าราชการอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่พระจักรพรรดินะคะ บางคนบางท่านเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยก็มีนะ คนลัคนากันนะคะ การงานนี่ถือว่าโอเค การเงินคุณล่ะ การเงินคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะ คนลัคนากัน เพราะว่าไพ่สรุปของคุณ เป็นไพ่คิงถือเหรียญ จะบอกว่าไพ่คิงถือเหรียญ ถ้าใครได้ใบนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ไพ่คิงนี่เป็นไพ่ใหญ่นะนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ ถ้าไม่ได้เงินก้อนก็ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะ เพราะว่าปีนี้คุณมีดาวพฤหัสเล็งลัคนา แล้วมาจากเจ้าเรือนพันธุบ้านรถที่ดินของคุณนะคะ คนลัคนากันนะคะ จะดีมากๆในเรื่องนี้นะคะ ในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะคะ สถานะคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเดือนนี้ไม่ค่อยจะ หวือหวาเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนมีคนเข้ามานะ แต่มันเหมือนมีคนเข้ามา เพราะว่า มันมีไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยมันอาจจะมีคนมารักมาชอบคุณมาจีบคุณก็ได้นะคะ แต่ถามว่าจีบได้ไหมช่วงนี้จีบยากๆนะคะ <laughs> จีบยากแน่นอนไพ่เนี่ย ไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าเป็นไพ่พระฤาษีนะคะ บางคนอาจจะแต่งงานช้า บางคนไม่แต่งงานไปเลยก็มีนะคะ เหมือนกับ เป็นคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆในเดือนนี้คนลัคนากันอะปีกวิเวกไม่ค่อยเข้าสังคมนะคะ แต่มันก็มีคนเรียกว่าอยากจะเข้ามาจีบมาคบหาคุณเหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนากันนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนช่วงเดือนที่คุณจะเริ่มเปิดใจแล้วแหละคนโสดนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนโสดลัคนากันนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเริ่มเปิดตัวเองเข้าสู่สังคมหลังวันที่เจ็ด มิถุนายนนะคะ ก็เรียกว่า เดินออกมาสู่สังคม มาสู่โลกภายนอกถ้าอยากมีคู่นะคนโสดนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะคะ มีไพ่ อ่าอัศวินถือถ้วยประกบหน้า เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามานะนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการติดต่อเข้าสังคมมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ หรือว่า มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวพันนั่นเองนะคะสำหรับคน ลัคนากันนะคะ คนกันถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณจะเจอคนแบบไหน คุณอาจจะเจอคนที่เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งของ เนี่ยไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของแม่ม่ายหรือเป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือคนที่หย่าร้างในเรื่องของความสัมพันธ์มานะคะ แต่เขาค่อนข้างมีอีโก้นะ เขาก็แบบเป็นคนที่ปิดตัวเองเหมือนกันนะ มีกำแพงมีนู่นนี่นั่นมี เรียกว่ามีกำหนดกฎเกณฑ์ในชีวิตเยอะพอๆกับตัวคุณนะคะ จริงๆตัวคุณก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเยอะหรอก มันเป็นช่วงที่คุณแบบ ไม่ค่อยแบบจะเข้าสู่สังคมค่ะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าตัวเขานั้นจะค่อนข้างแบบปิดตัวเองเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลยแบบ หวาดระแวงหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณเจอก็จะเจอคนลักษณะนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนจริงใจนะคะ เป็นคนจริงใจนะนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอแหละ ถ้าเป็นไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยนะคะ ต้องอันดับหนึ่งไม่อยากไม่เป็นที่สองรองใครนะคะ ทำอะไรก็จริงจังอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ จะเจอแนวแนวนี้ค่ะ คนโสดนะคะ ในส่วนของสถานะ คนคุย คนมีคู่บ้างนะคะ คนคุยคนมีคู่ในเดือนนี้นะคะ ความรักไม่หวือหวานะคะทุกคน ความรักไม่ค่อยหวือหวาค่ะ ตัวเราเองนี่แหละ จะรู้สึกว่า ไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไพ่พระฤาษีแล้วมันไม่ค่อยมี passion ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่า โรแมนติกอะไรมากมายค่ะ มันอยากอยู่เงียบๆนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งคนรักของคุณก็คนบางท่านน่ะอาจจะมีเรื่องของ อ่าความระหองระแหงกันก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวเราเองนี่แหละอาจจะทำตัวลึกลับซับซ้อนทำให้ แฟนหรือว่าคนรักของเราเนี่ยนะคะ เดาใจไม่ถูก ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะคิดน้อยใจว่าไม่อ่าคุณไม่รักไม่ชอบเขาหรือเปล่านะคะ ในเดือนนี้ก็อย่างที่แม่หมอบอกไปเลยนะ เรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคน สิบสอง ลัคนาราศีแล้วมันจะมีเรื่องของความเปราะบางในเรื่องของความรู้สึกนะ เพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นประนะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของ การพ่อแง่แม่งอนกันบ้างในหลายๆสถานะหลายๆคู่นะคะ หลังวันที่ สิบเก้า มิถุนายนสถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้นเองในเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆคู่นะคะ ในส่วนอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนกันนะคะ ในส่วนของ บริวารเนี่ยนะคะ บุตรบริวารของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดบุตรบริวารนะ บุตรบริวารอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันก็ได้นะคะ ในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ จริงๆดูไพ่ให้คนลัคนากันมาหลายคนมาหลายมาหลายเดือนแล้วนะ ไพ่แวดล้อมดีนะ คนคุณลัคนากันนะคะ จริงๆไพ่แวดล้อมดีนะ แล้วมันมีไพ่ที่เป็นเมเจอร์ขนาดใหญ่ๆเข้ามาหาคุณบ่อยมากเลยนะ แต่ตัวคุณนี่แหละที่ทำให้เหมือนกับว่ายังไม่ได้อยากจะเคลื่อนไหวใดๆนะคะ แต่ สถานการณ์ข้างนอกเนี่ย มันเคลื่อนไหวแล้วไงนะคะ บางคนบางท่านนะ อ่า บางคนบางท่านจะถูกเชิญเข้าสู่สังคมภายนอกนะคะ หรือว่าจะมีข่าวดีจากการงานต่างๆเข้ามานะคะ บางคนถูกทาบทามให้ไปทำนู่นทำนี่ให้หน่อยอะไรประมาณนี้ ที่ผ่านมาหลายคนปฏิเสธนะ ปฏิเสธเรื่องอะไรต่างๆที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองยังไม่พร้อม ยังไม่อยากที่จะออกไปเจออะไรภายนอกก็ได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้หลังเจ็ดมิถุนายนเนี่ยจะทำอะไรก็รีบทำเลยนะ คนลัคนากันนะคะ เพราะว่าดวงของคุณนะคะ มันจะดีขึ้นมากๆเลยแหละนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวเราย้ายออก ย้ายออกจากภพมรณะไง วันที่เจ็ดมิถุนา แล้วทีเนี้ยดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบเก้ามิถุนา เงินก้อนใหญ่รอคุณอยู่หลังวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ สำหรับคนลัคนากันนะคะ ความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ ในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ เรียกว่าดวงของคนลัคนากันก็จะมีความโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็เน้นเลยนะ ถ้าใครที่ไม่ทราบลัคนาเนี่ย เน้นเลยนะคะ คนถ้าคุณเป็นคนลัคนากัน เรื่องของความสัมพันธ์จะโดดเด่นมาก ความรักจะโดดเด่น คู่ค้าคู่สัญญาบ้านรถที่ดิน อสังหาจะโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับคนลัคนากันนะคะ อุปสรรคปัญหาศัตรูหนักๆเนี่ยนะคะ ปีนี้จะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าคุณมีดาวอริเนี่ยนะคะ เข้าสู่ภพมรณะนะคะ ใครที่คิดร้ายเป็นศัตรูกับคนลัคนากัน เรียกว่าก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ แถมปีนี้ก็มีดาวพฤหัสนะคะ ที่เล็งลัคนาด้วยจะให้คุณกับเจ้าชะตาอย่างมากเลย เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนที่ดี ทั้งสองเจ้าเรือนเลยนะคะ สำหรับคนกันนะคะ ปีนี้ก็รีบทำรีบสร้างรีบเก็บเงินนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าดาวพฤหัสจะย้ายนะ ถ้าดาวพฤหัสย้ายปุ๊บเนี่ยนะคะ จะเข้าสู่ภพมรณะนะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่ต้องระวังเลยในปีหน้าเนี่ยนะคะ เพราะว่าดาวเข้ามรณะแล้วส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยจะดีโดยเฉพาะพฤหัสในภพมรณะเป็นพินทุบาทด้วย ก็ต้องระวังนะคะ ในปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวความสำเร็จให้ได้มากๆนะคะ คนลัคนากันนะคะ ใครที่โสดก็จะมีคู่มีแฟนมีคนรักนะคะ เพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสเล็งลัคนาก็มีโอกาสเจอคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเกษตรเล็งรักด้วยก็มาจากครอบครัวหรือว่าตระกูลที่มีฐานะมั่นคงดี หรือว่ามีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ สำหรับคนลัคนากันในปีนี้นะคะ ส่วนอื่นๆที่แม่หมอต้องให้คุณระวังจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของคุณนะ อารมณ์ผีเข้าผีออกตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่าโลเลไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ อ่าไพ่ประจำตัวเดือนนี้เป็นไพ่พระฤาษีนะคะ แม่หมอก็ต้องให้คุณ เรียกว่าฟื้นฟูตัวเองนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของบริวารของคุณไม่โอเคนะ บางทีเขาอาจจะขาดที่พึ่งนะ เพราะว่าตัวของเรามันเข้าไปอยู่ safe zone หรือว่าอยู่ใน โลกของตัวเองมากเกินไป สันโดษมากเกินไปทำให้บุตรบริวารเนี่ยขาดที่ปรึกษาได้ทำให้เขาแบบรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายจิตใจนะคะ ในช่วงนี้คนกันต้อง ฟื้นฟูตัวเองนะคะ กลับมามีพลังกายพลังใจที่ดีได้แล้วนะคะ หลังเจ็ดมิถุนาสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะคะ อย่าป่วยจิตป่วยใจนะคะ ใครที่สุขภาพไม่ดีช่วงนี้ก็ รักษาดูแลตัวเองนะคะ เรียกว่าจะฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้นในช่วงนี้นะคะ ในส่วนไพ่ตำแหน่งอื่นๆดีนะคะ ในส่วนของเจ้านายหัวหน้านี่รู้สึกจะเจอเจ้านายหัวหน้าขี้เล่นนะคะเนี่ยเป็นไพ่ สองเหรียญเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยกำลังมีความคิดในเรื่องของการหมุนเงินนะคะ กู้ยืมเงินก็ได้สำหรับคนลัคนากันนะคะ จิตใจของคุณเป็นไพ่หกไม้เท้า คุณใฝ่หาในเรื่องของความสำเร็จ การได้รับการยอมรับในสังคมนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็จะมองว่าอยากจะคบอยากจะคุยไปเรื่อยๆไปก่อนนะคะสำหรับคนลัคนากันนะคะ เดือนนี้ความรักนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยมีความเสน่หาต่อกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคนรักของคุณเขาก็หันหลังไพ่ของคุณก็เป็นไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ ไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่เรียกว่า ไม่ค่อยมีความเสน่หาในเรื่องของอารมณ์ทางเพศความรักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็เลยรู้สึกว่า จะ เงียบๆเหงาๆนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีคนรักคู่ครองคุณเนี่ยเขาก็ ไม่เข้าใจตัวคุณเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็เรียกว่า ค่อยๆปรับตัวกันนะ คนลัคนากันนะคะ แต่แน่นอนว่าไพ่สรุปเป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหาเหมือนกัน คนลัคนากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไพ่อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ เพราะแม่เพราะว่าแม่หมอทายกว้างๆแต่ที่แน่ๆ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะ คนลัคนากันนะคะ รีบทำรีบหารีบสร้างนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเจอกันเดือนหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ